ครับผมสวัสดีครับ มาพบกับอาจารย์ไพรัชนะครับเรียนพิณกับอาจารย์ไพรัชนะครับ สอนพิณเบื้องต้นนะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดให้กับ หลายๆคนที่กำลังหัดเล่นพิณอยู่นะครับ อาจารย์กับบ่ทันเก่งดอกครับ เป็นช่องของ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปดอกครับ เป็นช่องของส่วนมากสิเป็นสายช่างซะมากกว่านะครับ เป็นผมมักนะครับในใจรักนะครับ ผมก็อยากแนะนำนะครับ การเล่นพิณนะครับ ผมก็บ่ทันเก่งดอก แต่ว่าก็เรียนรู้ไปนำ YouTube แหน่นำหยังแหน่นะครับ ก็อย่าท้อนะครับ ค่อยหัดค่อยเล่นไปนะครับ เดี๋ยวมันสิเป็นเองนะครับ อันนี้ก็สิมา เต้ยพม่านะครับ เป็นเต้ยพม่านะครับ ผมสิเล่นให้เบิ่ง จักรอบก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจั่งไปแตกแขนงเอานะครับ มาอ่านตัวโน้ตนะครับพร้อมกันเลย ลาทีลาทีลาซอน ลาทีลาทีลาซอน โอเคครับ จบท่อนหนึ่งนะครับ ลาซอนทีลาซอนมีเลมี ลาลาซอนทีลาซอนมีเลมี ท่อนที่สองนะครับอันท่อนที่สอง ลาซอนทีลาซอนมีเลมี โอเคครับท่อนที่สามครับ มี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 ลาซอน มีมีลาซอนมีเล โดลาโดเลมีเลโด ท่านบ่ครับ ลาลาโด เส้นสายกลางเป็นลานะครับลาดีดเป่าครับลาโด เลมีซอนลา ซอนมี เลโดเล ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา อีกรอบนึงนะครับ ลา ลาทีลาทีลาซอน ลาทีลาทีลาซอนลาซอนทีลาซอนมีเล มีมีลาซอนมีเล โดลาโดเล มีเลโโด ลาโด เลมีซอนลาซอนมี เลโดเล ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดที ลา เป็นลายง่ายๆนะครับจังไปแตกแขนงเองนะครับนี่คือเป็นสายน้ำสายใหญ่นะครับเฮาอย่าไปแตกเป็นสายน้อยสายเล็กก็แล้วแต่นะครับเป็นลูกเล่นก็แล้วแต่นะครับ เอาอีกจักรอบหนึ่งนะครับผม ลาทีลาทีลาซอนลาซอนทีลาซอนมีเลมี มีมีลาซอนมีเล โดลาโดเลมีเลโด ลาโด เลลาโด เลมีซอนลาซอนมี เลโดเล ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา ครับผมง่ายๆนะครับลองไปหัดไปฝึกกันนะครับอีกจักรอบนึงนะครับเด้อ เอาซาซา ลา ลาทีลาทีสายที่หนึ่งนะครับลาทีลาทีลาซอน ลาทีลาทีลาซอน ลาทีลาทีลาซอน ลาทีลาทีลาที เนี่ยครับมันอยู่ที่ลูกเล่นของเฮานำนะครับ ลาทีลาทีลาซอน เมื่อเฮาคล่องแล้วจังเล่นใส่ลูกเล่นนี้เข้าไปนะครับมาอย่างเช่นลาลาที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  นะครับจะเป็นการคอมเฟสนะครับลากับทีนะครับลาทีลาทีลา ลาที ลาที เนี่ยประมาณนี้นะครับลาทีลาทีลาซอน ลาทีลาทีลาซอนลาซอนทีทีลาซอนมีเล เล นะครับเลมี มีมีลาซอน ลามีมีลาซอนมีเล โดลาโดเลมีเลโด ลาโด เลมีซอนลาซอนมีเลโดเล ลาเล ลาทีลาซอน ลาที เล โดที ลา น่าจบแล้วครับ เดี๋ยวผมสิมา sample ให้ฟังนะครับ ครับง่ายๆครับพี่น้องค่อยหัดไปเด้อผู้ใดอยากเป็นพิณก็ได้เราจั่งมาใส่ลูกเล่นของเรานะครับ โอเค